แจ่วฮอนร้อนๆและน้ำซุปต้มยำมาแล้วจ้า วันนี้นะคะพี่ก็พาพี่เอ็มแล้วก็ลูกๆนะคะ มากิน เอ็ม เค อีกแล้วค่ะ ไม่รอช้านะคะ มาถึงก็จัดเลยค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นน้องผักกาดก็ตามมาจ้า ของมาไวมากเลยนะคะ ทุกคนนี้เลยค่ะหมูคุโรบุตะนะคะ นี่ก็คือจะเป็นเมนูประจำของบ้านพี่เลยนะคะ มาถึงก็จะต้องจัดเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ แล้วก็ต่อกันด้วยที่เป็ดย่างหมูกรอบค่ะทุกคน แล้วก็มีหมี่ออกใหม่นะคะ แต่ว่าพี่จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ ก็จัดมาอีกหนึ่งจานค่ะ และนี่ก็คือชุดทะเลค่ะทุกคนอื้อหือบอกเลยนะคะ ว่ากุ้งเนื้อเน้นๆหอยแบบว่าชิ้นใหญ่มากนะคะ น้ำซุปก็เดือดทันเวลาพอดีค่ะ ไม่รอช้านะคะพีเตอร์ก็จัดแจงใส่ของลงหม้อเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือลูกชิ้นห่อสาหร่ายนะ
อร่อยทั้งคู่อ่ะ แล้วต่อไปเอาสองอันนี้หรือว่ามันหมด
มันแล้วแต่โปร
คะนานๆจะได้มากินแบบนี้นะคะ ก็จัดเต็มไปเลยจ้าอันนี้เลยจ้าเห็ดต่างๆนะคะ เราก็ใส่แยกหม้อไปเลย และนี่ก็คือเป็ดลาบวุ้นเส้นค่ะ ทุกคนก็บอกเลยนะคะ ว่าที่ได้ลองชิมแล้วคืออร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วตามมาด้วยที่ลูกชิ้นกุ้งค่ะทุกคน อันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ โอ้โหพี่วานะคะ จะทำบะหมี่หยกต้มยำค่ะ บอกว่าอื้อหือน้ำซุปต้มยำหอมเหมือนกับมามากเลยนะคะแต่บอกเลยนะคะตั้งแต่ที่ได้ลองน้ำซุปทั้งสองรสชาติเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าอร่อยเหมือนกันเลยนะคะ
ใส่ต้มยำด้วยเหรอ กินบะหมี่ต้มยำอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแจ่วฮ้อนหรือว่าต้มยำนะคะนี่ค่ะพี่เอ็มก็เลยบอกว่าอยากกินเป็นบะหมี่ต้มยำใช่ไหมเดี๋ยวป้าจัดให้นะคะก็ตักใส่ไปเลยค่ะ
ต้มยำของจริงเลย
พี่เตอร์ก็จัดแจงใส่ลงหม้อไม่หยุดเลยนะคะนี่ค่ะ ก็เป็นแมงกะพรุนนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่ามีแต่ของโปรดของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ แมงกะพรุนนี้เราก็จัดมาสองถาดเลยนะคะ นี่ก็ใส่ลงไปเลยทีเดียวเลยจ้าเดี๋ยวจะบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่มีความยาวถึงสามนาทีทุกคน ก็ใครที่ได้ดูนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าดูไปหิวไปน้ำลายไหลไปแน่นอนค่ะ จากนั้นนะคะ จากนั้นพวกเรานะคะก็อร่อยอร่อยกับการกินนะคะทุกคนบอกเลยนะคะ ว่าอร่อยมากไม่เชื่อก็ดูจากหน้าแล้วก็พี่วานะคะนี่เป็นยังไงคะทุกคน ต่อมาค่ะพี่ก็ใส่กุ้งยั่วๆลงไปในหม้อเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเนื้อแน่นมากทุกคนลงไปแล้วค่ะในหม้อต้มยำนะคะ เวลากินเนี่ยคือจะรู้สึกว่าฟินแล้วก็มีความสุขมากเลยนะคะ รอไม่นานนะคะ ทุกคนแป๊บเดียวเป็ดย่างหมูกรอบจานที่สองก็ตามมาค่ะ จากนั้นพี่เอ็มก็ใส่ผักลงไปนะคะ กินมาตั้งนานก็เพิ่งนึกได้นะคะ ว่าลืมใส่ผักลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักทั้งหมดที่มีนะคะ แล้วก็เห็ดอะไรนะคะ ช่วยกันใส่ลงไปแบบว่า ตอนนี้ก็คือแบบช่วยกันใส่หมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นกุ้งตัวต่อไปค่ะ เราก็ใส่ลงไปหมดเลยจ้าบอกเลยนะคะว่าจุกๆมากเลยนะคะหม้อนี้คือบอกว่ากินไปนะคะรับรองว่าอิ่มไปอีกสามวันเจ็ดวันเลยค่ะหอยก็ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนดูดิแบบว่าเนื้อแน่นมากเต็มฝาเลยนะทุกคน
โอ้หาย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
และน้องผักกาดก็มาส่งของอีกแล้วค่ะ บอกเลยว่าฟินมาก เหมือนยกทะเลมาไว้เลยทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำเมนูประจำของบ้านเราค่ะนั่นก็คือ หมูลาวา เราก็จะใส่หมูคุโรบุตะลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เฉพาะไข่แดงนะคะ แล้วก็เอาหมูห่อแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จุ่มๆนะคะ เสียงนั้นก็เอาขึ้นเลยจ้า